เงียบมากเลยค่ะ
<laughs> Happy New Year <laughs> รอบที่สาม
Happy New Year นะคะ
เอาไปนะ เอออยู่กับกินกับพีทุกปีทุกปีเลยอ่ะ
Happy New Year นะคะพี่ หนุ่ม
Happy New Year ครับพี่กินลูก
ครับ ก็ 6 ปีแล้วครับที่เซ็นทรัลครับผม
เซ็นทรัลเวิลด์
ก็ปีนี้
ปีนี้เป็นไงบ้างกับเขาดาวเซ็นทรัลเวิลด์อีกปีหนึ่งกับกิน
Happy New Year นะครับทุกคน อ๋อ
ซึ่ง
คอนเซ็ปต์วันนี้คือ Tribute to Love ครับ
อ่า
บอกว่าให้คนรักกันครับ แล้วก็เป็นปีที่ 6 แล้วที่ได้มา Central World อ่ะเธอรู้สึกไง
ก็รู้สึกดีครับแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนเป็น สิ่งที่เรารู้กันอยู่แล้วนะว่าทุกๆเขาดาวเราจะมาอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยปีนี้ ผมกับพีพีก็26จะ27กันแล้วก็เป็นอยู่ที่นี่กันมาตั้งแต่20นะครับตั้งแต่20 21ก็ ดีใจที่ได้มาเซ็นทรัลเวิลด์ทุกครั้งแล้วก็ที่นี่ก็เป็นบรรยากาศการเขาดาวที่ดีที่สุดสำหรับเราตลอดครับ
บรรยากาศมันเปลี่ยนไปไหม6 ปี 7 ปีที่ผ่านมาสำหรับบรรยากาศที่นี่
ก็เหมือนเดิมนะหนูว่าก็ทุกคนก็น่ารักเหมือนเดิมพี่ๆทุกคนเราก็เจอกันมา 6 ปีแล้ว แล้วก็ทาง Central World ก็น่ารักเหมือนเดิมครับผมที่เปลี่ยนไปอาจจะเป็นแบบ ในส่วนของความอลังการความยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีทุกปี
อย่างขึ้นชื่อว่าเป็น Times Square of Asia
ครับผมใช่ก็ผมว่าในแต่ละปีเขาก็จะมีธีมหรือว่ามีแบบคอนเซปต์ในการเฉลิมฉลองกันเข้าปีใหม่แตกต่างกันไปอะไรเงี้ยเนื้อบางปีก็ โควิดบ้างอะไรบ้างเจอเรื่องนี้ส่วนปีนี้ก็เป็นเรื่องของความรักก็สวยงามครับผม
พูดถึงโชว์บนเวทีวันนี้หน่อย
ครับ
เป็นไงบ้างกับโชว์บนเวทีวันนี้
ก็ดีดีครับดีครับก็รู้สึกว่า ทุกๆปีที่เรามีโอกาสได้มาขึ้นที่เซ็นทรัลเวิลด์อะไรเงี้ยเราก็จะพยายาม เตรียมโชว์พิเศษเตรียมแบบเพลงพิเศษมาสำหรับวันพิเศษพิเศษก้าวข้ามปีใหม่ด้วยบรรยากาศที่ดีอะไรเงี้ยปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เราได้ร้องเพลงที่เราไม่เคยร้องมาก่อนอะไรเงี้ยทั้งของพี่พีเดี่ยวด้วยของผมเดี่ยวด้วยแล้วก็ที่มาร้องด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยครับ
เพลงคู่เป็นไงครับพี่
เพลงคู่เหรอฮะ
เพลงโชว์คู่เป็นไงบ้าง
เพลงคู่หัวใจผูกกันครับผมก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ร้องคู่กันครับ แล้วก็ พออยู่ในบรรยากาศ moment ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบก็ซาบซึ้งนะครับ
ใครเลือกเพลงนี้พี่กิน
ช่วยกันเลือกครับผมช่วยกันเลือกช่วยกันเลือกครับใช่
moment บนเวทีเป็นไงบ้างครับว่านานแล้วห่างกันเลยไม่ได้โชว์คู่กันนานมาก
ก็ นานครับนานนานอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่า นานแล้วนานแล้วจริงๆเพราะว่าไม่ได้ร้องคู่กันนานแล้วแล้วก็
ใช่แฟนแฟนกำลังใจเต็มไปหมดเลย
ผมว่ามันเป็นเพลงที่เหมาะกับบรรยากาศแหละหมายถึงว่าในช่วงของการที่เราจะมา Tribute to Love ร่วมกันก้าวข้ามปีไปด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็เหมือนกับว่าเลือกเพลงที่ความหมายดีๆแล้วก็ร้องด้วยความรู้สึกดีๆครับผม
ครับ
พี่พีเป็นอย่างไร
ก็ หัวใจผูกกันนะครับก็ถือว่าเป็นเพลงแบบว่า <laughs> คือเราเคยได้ยินมาแบบว่า
ฮะ
นานมากๆแล้วครับผมก็เป็นความแบบที่ Billkin บอกครับเป็นความหมายดีๆอะไรอย่างนี้แล้วก็พออยู่ในบรรยากาศดีๆขับคอนเซ็ปต์ Tribute to Love ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออ
ว้าวใครปิดไฟทำไม
อ้าวปิดไฟไล่เหรอเนี่ย
น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ เค
Happy New Year
เดีย Happy New Year บิวดอ ปิดไฟแล้ว
Happy New Year นะฮะ
ครับ
recap ชีวิตของกิ้นกับพีในปีที่ผ่านมาหน่อยเป็นไงบ้างกับการทำงานด้วยกัน
ก็ปีนี้ใช่ไหมครับปีนี้ก็ค่อนข้างเป็นปีที่ คือปีที่แล้วรู้สึกว่าเหนื่อยแต่ปีนี้รู้สึกว่าเหนื่อยคนละแบบอะไรเงี้ยครับผมปีนี้ส่วนใหญ่ของปีก็จะเป็นโชว์เป็นคอนเสิร์ตมากกว่าก็มี3 คอนเสิร์ตเลย
ปีแล้วปีแล้วตอนนี้เราก้าวเข้าสู่ปีใหม่แล้ว
ปีนี้เหรอปีนี้10คอนเสิร์ต
ปี
อ่า
อ่า
เฮ้ยไม่ไหว
ปีที่แล้ว
เฮ้ยไม่ไหว ปีนี้ใช่ไหมครับก็เพิ่งประกาศไปจะมี fansign ครับผม3เมืองครับที่ประเทศจีนแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะมีปล่อยอัลบั้มออกมาครับส่วนอันนี้คือ plan สำหรับครึ่งปีแรกครับแล้วก็ปีที่ผ่านมาก็อย่างที่บอกเลยก็คือ3คอนเสิร์ตแล้วก็เป็นคอนเสิร์ต wedding ด้วยคู่กันมีหนังเรื่องซองแดงแต่งผีด้วยแล้วก็มีคอนเสิร์ตเดี่ยวที่มาเก๊าแล้วก็ที่เมืองไทยด้วย ก็ถือว่าโอเคเหนื่อยแต่ก็สนุก
พี่กินละปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างเหนื่อยเอาการเหมือนกันเรา
ก็ปีที่ผ่านมาก็จริงๆก็ถือว่าเป็นปีที่ดีครับเป็นปีที่ดีแล้วก็ หลักๆก็นี่แหละคล้ายๆกันแต่ว่าอาจจะน้อยกว่าเขาเพราะเขามีคอนเดี่ยวด้วยเขาไปทัวร์ด้วยอะไรเงี้ยก็มี ซองแดงแต่งผีแล้วก็ The Wedding Concert อะไรเงี้ยแต่ของผมจริงๆแล้ว ปีแล้วผมไป ใช้เวลากับการเรียนมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่งจบอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่เหมือนเราได้ออกจาก pattern อะไรเงี้ยเหมือนกับว่าทำงานมาหลายๆปีหลายๆปีหลายๆปีแล้วก็พัฒนาตัวเองมา ในสายของการทำงานอะไรเงี้ยครับส่วนปีแล้วเราก็มีโอกาสได้กลับไปสู่ โลกของการศึกษาบ้างแล้วก็ได้ไปเรียนรู้อีกแบบหนึ่งไปได้ประสบการณ์ชีวิตอีกแบบหนึ่งไปเจอกลุ่มคนใหม่ๆไปอยู่ในสังคมใหม่ๆอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ inspire แล้วก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ได้พัฒนาตัวเองแบบ ในรูปแบบที่มีความสุขมาก
แต่มีผลงานหลายซิงเกิลที่ปล่อยมาเหมือนกันในรอบปีที่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับก็มีเพลงจาก ซองแดงแต่งผีที่เราทำด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีออกซิงเกิลแล้วก็ปิดอัลบั้มด้วยครับปิดอัลบั้มด้วย
ปีหน้า
แต่ปีนี้ต่างหากล่ะ
ปีนี้
ปีนี้เนี่ยเพราะว่าผมจะมีคอนเสิร์ต
จะมีคอนเสิร์ต
เดี่ยวนะครับใน ไม่ได้จัดมาหลายปีแล้วนะครับก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากแล้วก็จริงๆก็เริ่มซ้อมแล้วแล้วก็ จากปีนี้เป็นต้นไปก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่โฟกัสยาวไปจนถึงคอนเสิร์ตเลยครับอย่างเดียวเลย
ของพี่มี fansign
มี fansign ครับผมแล้วก็มีปล่อยอัลบั้ม
งานคู่จะมีอีกไหมครับปีนี้
งานคู่จะมีอีกไหม
หลายคนอยากดูผลงานการแสดง
การแสดงคู่เหรอครับ
อย่าว่าจะแสดงคู่เลยครับแสดงจะเดี่ยวจะคู่ตอนนี้
ยังไม่มีแล้ว
<laughs>
หาเวลาให้ได้ก่อน
ฮะ
ก็ถ้ามีโอกาสก็จะมีเนาะถ้ามีโอกาสที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเข้ามา
ครับ
หวังได้ไหมคะแฟนๆหวังได้ไหมคะ
เอาหวังเหรอฮะ
หวังเยอะก็ผิดหวังเยอะนะคะ
อ่า
ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง
อ่า
อย่าเป็นอาหวังนะคะ ครับ
อ่ะมาปีนี้แล้วอวยพรให้กันหน่อยพี่กินทำงานมาด้วยกันโอ้ย7 6 7 ปีแล้วเนาะ
ได้ครับ ก็ทำงานด้วยกันมา ทำงานจริงๆน่าจะ7 ปีเนาะอยู่ด้วยกันมาก็น่าจะประมาณเกือบ10 ปีแล้วครับน่าจะปีที่10แล้วปีนี้พอดีก็จริง ๆ ก็พี่รู้สึกว่าพี่ดีใจกับเขาทุกในทุกๆก้าวนะครับทุกๆ step ที่เขาทำงานมาเลยแล้วก็